ปลูกผักเช็คราคาผักสํารวจราคาผักอัปเดตราคาผักวันนี้วันที่18กรกฎาคม2566กวางตุ้งใบวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งดอกวันนี้22บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งใต้หวันวันนี้30บาทต่อ kg, กิโลกรัมกะหล่ำดอกวันนี้40บาทต่อกิโลกรัม กระหล่ำดอกจีนวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมกระหล่ำดอกเจดีว so, ันน bon bon ี้70บาทต่อกิโลกรัมกระหล่ำปลีแต่งผลวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมกระหล่ำปลีไม่แต่งผลวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมกระหล่ำปลีหัวใจวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมกระหล่ำม่วงวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมแขนงกระหล่ำปลีวันนี้40บบาทต่อกิโลกรัม คณะต้นวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมคณะยอดวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวแต่งผลวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวไม่แต่งผลวันนี้1 0บาทต่อกิโลกรัมผักกาดหอมวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมผักกาดหางหงวันนี้45บาทต่อกิโลกรัมผักกาดเขียววันนี้30บบาทต่อกิโลกรัมผักกาดแก้ว วันนี้65บาทต่อกิโลกรัมผักปุ้งจีนวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งน้ำมัด25กรัมวันนี้120บาทต่อมัดผักบุ้งไทยมัด10กรัมวันนี้40บาทต่อมัดผักขึ้นช่ายวันนี้150หบาทต่อกิโลกรัมต้นหอมวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมญี่ปุ่นวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมผักชีฝรั่งวันนี้50บบาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมผักชีไทยวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมรากผักชีวันนี้1 2 0บาทต่อกิโลกรัมใบสระแหน่วันนี้1 0 0บาทต่อกิโลกรัมใบกระเพราวันนี้2 5บาทต่อกิโลกรัมใบกุยช่ายวันนี้5 0บาทต่อกิโลกรัมใบโหระพาวันนี้25าบาทต่อกิโลกรัมใบแมงลัก วันนี้40บาทต,ต่อกิโลกรัมดอกกุยช bueno ่ายขาววันนี้100บาทต่อกิโลกรัมดอกกุยช่ายเขียววันนี้70บาทต่อกิโลกรัมดอกหอมวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมใบมะกรูดวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมใบชาพลูวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมต้นตะไคร้วันนี้30บบาทต่อกิโลกรัมกระชายซอย วันนี้40บาทต่อกิโลกรัมกระชายหัววันนี้40บาทต่อกิโลกรัมขาอ่อนวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมขาแกวัน religion, นี้30บาทต่อกิโลกรัมขิงซอยวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมขิงหัววันนี้70บาทต่อกิโลกรัมขิงอ่อนวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมพลิกขี่หนูสวนวันนี้250บบาทต่อกิโลกรัม พริกกะเลียงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกจินดาเขียววันนี้50บาทตอ่อกิโลกรัมพริกจินดาแดงวันนี้65บาทต่อกิโลกรัมพริกซุปฮอตเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกซุปฮอตแดงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกขี้ฟ้าเขียววันนี้120บาทต่อกิโลกรัมพริกขี้ฟ้าแดงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกยอดสวนเขียว วันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยอดสนแดงวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยำขาววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกยำเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยำแดงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกหยวกวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเขียววันนี้ร10บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเหลืองวันนี้ร10บบาทต่อกิโลกรัมพริกหวานแดง วันนี้ร1 0ยบาทต่อกิโลกรัมพริกเหลืองวันนี้ร10บาทต่อกิโลกรัมพริกไทยอ่อนวันนี้1้0บาทต่อกิโลกรัมถั่วงอกวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมถั่วพูวันนี้ร้0บาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเตาวันนี้ร10บาทต่อกิโลกรัมลูกนาำเต้าวันนี้16บบาทต่อกิโลกรัมหัวงู วันนี้28บาทต่อกิโลกรัมบวบหอมวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมบวบเหลี่ยมวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมกระเจี๊ยบเขียววันนี้25บาทต่อกิโลกรัมชะอมวันนี้25บาทต่อกรมดอกแคร์วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมมะรุมปอกเปลือกวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะรุมไม่ปอกเปลือกวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมฟักอ่อน วันนี้18บาทต่อกิโลกรัมฟักแก่วันนี้12บาทต่อกิโลกรัมมะระขี้นกวันนี้30บาทต่อ <Becca> กิโลกรัมมะระจีนวันนี้28บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงเด็ดขั่ววันนี้70บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงไม่เด็ดขั่ววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วงวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วงก้านเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาววันนี้26บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลายวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลิงวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือสะดิ้งวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือไข่เต่าวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อเขียววันนี้16บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อแดงวันนี้35บาบาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อแดงปนเขียว วันนี้22บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศราชินีวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศสีดา ach, วันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศเนื้อวันนี้75บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปราะวันนี้38บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเหลืองวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะละกอดิบวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมมะละกอฮอนแลนด์วันนี้30บบาทต่อกิโลกรัม มะละกอแขกดำวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาเบอร์กลางวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาอ่อนวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมแตงร้านวันนี้1ิบบาทต่อกิโลกรัมแตงไทยอ่อนวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมแตงโมอ่อนวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมฟักทองคางโคกเบอร์เล็กวันนี้15บาบาทต่อกิโลกรัมฟักทองคางโคกเบอร์กลาง วันนี้16บาทต่อกิโลกรัมฟักทองคางโคกเบอร์ใหญ่วันนี้25บาทต่อกิโลกรัมฟักข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมผักกระเฉดมัด10กรัมวันนี้100บาทต่อมัดผักปลังวันนี้30บาทต่อกรัม <No ผักสลิดวันน bueno ี้100บาทต่อกิโลกรัมผักหวานบ้านวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมผักหวานปลาวันนี้80บบาทต่อกิโลกรัม หัวปลีวันนี้15บาทต่อกิโลกรัมสายบัวลอกวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมหน่อไม้ฝรั่งเกรด A วันนี้ร40บาทต่อกิโลกรัมหน่อไม้ฝรั่งเกรด B วันนี้120บาทต่อกิโลกรัมหน่อไม้ฝรั่งเกรด C วันนี้90บาทต่อกิโลกรัมหัวเชเท้าวันนี้15บาทต่อกิโลกรัมหอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยเบอร์เลก วันนี้120บาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยเบอร์กลางวันนี้125บาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยเบอร์ใหญ่วันนี้130บาทต่อกิโลกรัมแครอทวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมหอมหัวใหญ่วันนี้25บาทต่อกิโลกรัมมะนาวเบอร์เล็กวันนี้250บาทต่อ600ลูกมะนาวเบอร์กลางวันนี้350บาทต่อ500ลูกมะนาวเบอร์ใหญ่ วันนี้500บาทต่อ400ลูกเห็ดกระด้างวันนี้180บาทต่อกิโลกรัมเห็ดขอนขาววันนี้180บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าภูฐานวันนี้150บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางรมวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางรมหลวงวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์ลิกวันนี้100บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์กลางวันนี้1 2 5บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบือใหญ่วันนี้160ยบาทต่อกิโลกรัมเห็ดหอมสดวันนี้150บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูขาวแห้งวันนี้320บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูดำแห้งวันนี้ร8 0บาทต่อกิโลกรัมเห็ดเข็มทองวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะกรูดเบอร์เล็ก วันนี้200บาทต่อ5กิโลกร,รมัมมะกรูดเบอร์กลางวันนี้260บาทต่อ5กิโลกร,รมัมมะกรูดเบอร์ใหญ่วันนี้300บาทต่อ5กิโลกร,รมัมจบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกําลังใจด้วยนะครับสระคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสระคลิปนี้สวัสดีครับ